สวัสดีครับผม มื้อนี้ครับ ผมได้คุยกับปู่สงฆ์ หลายงวดแล้วครับ ที่ว่าผมบ่ค่อยได้คุยกับเรา <coughs> เราก็บอกว่า เลขมันก็เข้าแน่บ่เข้าแน่นะก็เลยบ่ค่อยได้เล่าความฝันให้ฟังปานใดเด้อเพิ่นว่า แต่ล่าสุดที่ผ่านมาเมื่อกี้ครับเราก็บอกว่า หลายคนก็ถือเลขแปดเจ็ด จากปู่สงฆ์เช่นเดียวกัน แต่ว่าส่วนหลายคือเลขของปู่สงฆ์ครับจะเป็นเลขบนซะส่วนใหญ่เช่นเดียวกัน มื้อนี้ผมได้ฟังความฝันแล้วก็ตัวเลข มันก็เป็นเลขแค่สามตรงๆครับเม็ดเดียว แค่สองหาง เพราะว่าคนบอกเลขเนี่ยคือ มีสองคน แต่ว่าอาจจะไม่ใช่คนก็ได้คืออาจจะเป็นผีก็ได้ ความฝันเล่าครับเล่าฝันไม่กี่วันที่ผ่านมา แล้วก็บอกว่าความฝันเนี่ย มันก็อาจจะฝันลักษณะใกล้เคียงกันกับแทบจะทุกครั้งที่ผ่านมาแหละเพราะว่า เราก็มัก เก็บ ภาพ เก็บความรู้สึกเวลาไปบิณฑบาตกลับมาก็มาฝัน ปู่สงฆ์เราฝันว่าเราเนี่ยได้ไป บิณฑบาต บ้านหลังหนึ่งช่วงเวลาประมาณสักตีห้า ปกตินี่เราจะออกจากวัดประมาณ ตีสี่ตีห้าแหละเพราะว่าต้อง เดินจากภูเขาลงไปกว่าจะไปถึงหมู่บ้านเนี่ยมันต้องใช้เวลาเกือบเป็นแบบครึ่งชั่วโมงใช่ไหมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือบนเขาเนี่ยคือมันจะแจ้งเร็ว เราก็เลยแบบบิณฑบาตบางเทื่อก็ตีสี่ครึ่ง จีนะประมาณนั้น ในความฝันเนี่ยปู่สงฆ์บอกว่า เราเนี่ย ไปบิณฑบาต อยู่บ้านหลังหนึ่งบ้านหลังแรกเลยครับหลังแรกเลยที่ว่าเราเดินลงมา ช่วงเวลาในความฝันนี่คือเราบอกเลยว่าตีสี่ เรามาหอดบ้านนั้นคือประมาณตีสี่ แล้วเราก็ย่างไปรับบาตรแค่รูปเดียวในความฝันเราย่างรูปเดียว พอเปิดฝาบาตรเสร็จ ก็มีผู้หญิงคนหนึ่ง ตักข้าวตักนมตักขนมมาใส่บาตรให้กับปู่สงฆ์ พอใส่บาตรแล้ว ผู้หญิงคนนั้นก็คือยื่นซองขาวๆให้กับปู่สงฆ์ภายในบาตร ปู่สงฆ์ก็หยิบออกให้เหลือแค่ข้าว กับพวกกับข้าวอยู่อยู่ในในบาตรแล้วก็หยิบซองออกมา แล้วก็ตกใจ ซองเนี่ย มันเขียนด้วยตัวเลขที่ว่าแดงจึงคึงน่ะ แดงจึงคึงแต่คำว่าแดงคึงเนี่ยเหมือนกับว่าเอาเมจิกแดงๆมาเขียนเนี่ยแดงคือเห็นเลยว่าเป็นตัวเลข แต่สักครู่นึง ผู้ชายคนหนึ่งก็ถือข้าวถือผลไม้อะไรคือมาอีก ขันหนึ่งเอามา ใส่บาตรให้ปู่สงฆ์ปู่สงฆ์ก็รับ สักครู่นึงผู้ชายคนนั้นก็คือเอายื่นซองให้กับปู่สงฆ์ภายในบาตรเช่นเดียวกันปู่สงฆ์แล้วก็หยิบซองออกมาแล้วก็มาตกใจ ตัวเลขมันเขียนตัวตัวเลขน่ะสีแดงเช่นเดียวกันปู่สงฆ์เราก็เห็น ทั้งสองหางเลย แล้วปู่สงฆ์เราก็ให้พร เราก็ให้พรนะให้พร ยะถาเสียกวดน้ำปกติ แล้วจู่ๆผู้หญิงกับผู้ชายคนนั้นคือ แบบ หน้าตาแบบ เหมือนกับ ศพเลยสินะ ปู่สงฆ์ให้พรแล้วปู่สงฆ์ย่างเลย ย่างลวงเลยอุ๊ยขนคิงลุกเลยย่างฝ่าย่างหนีเลย แต่สิ่งที่น่าแปลกใจแล้วก็แบบเป็นน่าแบบตกใจเลยแหละ คือเราให้พรแล้วแล้วก็เห็นสภาพ ศพ สองผัวเมียนั่นแล้ว เราฝ่าย่างฝ่าย่างฝ่าย่างออกไปแต่รู้ไหมครับเกิดอะไรขึ้น เราย่างวนมา ที่เดิม ตรงที่ว่าปู่สงฆ์รับบาตรสองผัวเมีย เราเห็น ปู่สงฆ์ตกใจแล้วก็ฝ่าย่างอีกวันนี้ฝ่าย่าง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 จนสุดท้ายวนกลับมา ที่เดิม เราย่างยุงสี่สามรอบ สามรอบ ย่างจนเมื่อย แล้วปู่สงฆ์ได้หยุดพัก แล้วก็ได้มาดูกระดาษตรงที่ว่า ปู่สงฆ์จับไว้ ของผู้เมียนี่คือปู่สงฆ์จับ มือขวาของปู่ซ้ายผู้ผัวนี่คือปู่สงฆ์จับมือซ้าย แล้วก็แนมเห็นตัวเลข ตัวเลขที่ว่าปู่สงฆ์เราเห็นนะครับของเมียน่ะคือเก้าห้าหนึ่ง ของผัวน่ะคือสองห้าเก้า นี่คือตัวเลขที่ว่าปู่สงฆ์เห็น ปู่สงฆ์ย่างอ้อมอยู่ประมาณสามรอบสุดท้ายก็มาวนอยู่ที่เดิม แล้วรอบที่สามนี่คือปู่สงฆ์ได้มาดูตัวเลข เก้าห้าหนึ่งของเมีย สองห้าเก้าเนี่ยคือของผัวบัดพ่อเบิ่งแล้ว เล่ากับเอากระดาษนะครับยัดใส่ในหยามของเรา หลังจากนั้นครับ ปู่สงฆ์บอกว่า เล่ากับ ไอ้ยังนะเขาเรียกว่าแผ่เมตตาให้กับ สองสามีภรรยาคู่นั้น แล้วปู่สงฆ์ก็เดินออกจากที่ตรงนั้นไป แล้วมันก็ไม่ได้วนกลับมาอีกรอบนะครับไม่ได้วนกลับมาเลยในความฝันเราบอกเราว่า วนกลับมาอยู่สามรอบรอบที่สามถึงได้มาเปิดดูดูตัวเลข ถ้าหากว่าปู่สงฆ์บ่เปิดเบิ่งเลขปู่สงฆ์อาจจะได้เดินวนอยู่นี่หลายสิบรอบก็ได้ แต่ว่ามันเป็นความฝันที่แปลกมากนะครับ คือเราบอกว่า มารับบาตรสองผัวเมียแล้วเห็นสภาพแล้วโอ้เป็นตาย้านแฮง แล้วจู่ๆเนี่ยรับบาตรแล้วเจ้าของวนมาอยู่สามรอบได้ยังไงก็ไม่รู้บัดบ่รอบที่สามเราก็เลยหยิบ ไอ้กระดาษตัวเลขมาเบิ่งบัดพอเบิ่งแล้วเห็นตัวเลขเราก็ย่างไปต่อ แล้วก็ได้เดินออกไปเลยแสดงว่า เขาจะอาจอาจจะอยากจะสื่อสารให้เราเบิ่งเลขก่อนอย่าเราลืมสินะก็อาจจะเป็นไปได้นะครับนะตัวเลขก็มีสำนักแหละครับตัวเลข ความฝันเราก็มีสำนักแหละ ฝันว่าไปบิณฑบาตตีสี่ เจอสองผัวเมียใส่บาตรแล้วก็ให้เลขด้วย คนละหาง ย่างอ้อม อ้อมไอ้ บ้านอยู่สามรอบมาวนอยู่บ่องเก่ากลับมาบ่องเก่า วนมาได้จะได้กับบ่ฮู้ ที่ไหนได้คือผีอาจจะบอกให้ว่าให้ให้ดูเลขก่อนเดี๋ยวสิจำเลขบ่ได้สินะอาจจะประมาณนั้นก็ได้ ตัวเลขนี่อาจจะมางามบ่เนาะกะบ่แน่นะครับเนาะบ่แน่อาจจะมาก็ได้เพราะว่าปู่สงฆ์ครับส่วนส่วนใหญ่เลยคือ เลขของเราจะเป็นสามตัวบนมากกว่า บ่ว่าจะเป็น สองตัวบนสองตัวท้ายหรืออาจจะเป็นสามตัวตรงงวดนี้อาจจะเป็นสามตัวตรงก็ได้ ถ้าถามว่าศพใส่บาตรแล้วก็ศพให้เลข ก็อาจจะเป็นไปได้ก็ได้ครับเนาะก็ลองพิจารณาเบิ่งครับ สิบหก เมษายน หกแปด ทุกสิ่งอย่างครับมันเป็นเพียงแค่แนวทางมันเป็นเพียงแค่ความฝันเราไม่สามารถรู้ได้ครับว่าเลขมันจะมาตัวไหนเนาะครับ แต่ว่าความฝันของปู่สงฆ์นี่คือเราก็ฝันทุกงวดฝันทุกงวดแหละแต่ว่าเราก็บอกว่าเรา บ่ได้บอกเด้อเพราะว่าบางเทื่อมันก็คิวแน่บ่คิวแน่แต่งวดนี้คือมันเป็นเลขที่แปลกๆแล้วก็มันเป็นเลขที่สามตัวที่ว่ามันมีโอกาสที่จะมาได้ ก็ลองเบิ่งกันเลยครับเนาะ สิบหก เมษายน หกแปด ลองจดไว้เอาไว้เปรียบเทียบแล้วก็บางเทื่อก็ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ครับจักใบหนึ่งหรือสองใบก็ได้เพราะว่ามันก็เป็นเลขที่บ่หลายหางเนาะถ้าบอกถึงมันอาจถ้าบอกถึงก็เป็นเลขตัวเดียวกันเลยเดี๋ยวนี้สองห้าเก้ากับหนึ่งห้าเก้าสินะครับถือว่าเป็นเลขตัวเดียวกันเลย แต่ว่าผัวเมียก็ให้ตัวหนึ่งแต่ว่าผู้ผัวก็ให้ตัวหนึ่ง บ่ว่าจะเป็นทางใดทางหนึ่งครับก็ขอให้มันออกขอให้มันออกแบบตรงเป๊ะๆสินะ พอให้ทุกคนได้เฮโอ้ยถูกเลขสามตัวได้พอได้ ใส่ในชีวิตประจำวันนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็เศรษฐกิจก็ขึ้นขึ้นลงลง แต่ส่วนใหญ่ก็จะขึ้นขึ้นขึ้นมากกว่า นะครับแต่ค่าแรงเนี่ยลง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 ประมาณนั้นก็ให้ทุกคนครับ สู้ๆนะครับเนาะเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับหลายคนที่ทักมาสอบถามทั้งเหนือทั้งตุ้มก็ทักมาสอบถามเลยครับยังมีให้ทุกคนได้เช่าบูชาอยู่จนถึงสิ้นเดือนเมษายนนะครับเนาะมื้อนี้ก็ต้องขอให้ทุกคนครับโชคดีหมานครับผม